คลิปนี้ไอ้ก็จะมาสอนอาการสร้างกราฟนะครับที่พิเศษหน่อยก็คือจากรูปเนาะอันนี้เราจะมีข้อมูลอยู่ สอง ชุดนะครับข้อมูลอันแรกเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของยอดขายนะครับในแต่ละ period นะว่าเราขายได้เท่าไหร่บ้าง กับคอลัมน์ที่ สอง จะเป็นเรื่องของ เค พี ไอ นะครับหรือเป้าใช่ไหมที่เราควรต้องขายได้เท่าไหร่ อย่างเช่น ช่องแรกได้ สามสิบ อันนี้ได้ ยี่สิบ อะไรเงี้ยเนาะเออแล้วบางทีเนี่ยเราอาจจะต้องการเอาข้อมูลพวกนี้ครับมาพอตเป็นกราฟใช่ไหมส่วนมากแล้วเนี่ยคนจะชอบพอตเป็น line chart กันมากกว่าใช่ไหมครับเป็นแบบนี้นะเพราะว่าดูว่าแต่ละ period เนี่ยเราขายได้เท่าไหร่บ้างคำถามคือถ้าสมมุติเราอยากให้ในแต่ละช่วงเนี่ยครับมีตัวข้อมูลของ เค พี ไอ นะครับไปวางพอตในแต่ละจุดด้วยว่าเฮ้ยอย่าง period ที่หนึ่งเนี่ยเราขายได้ สามสิบ เนาะแล้วถ้าเราเอามาไปชี้เนี่ยอ่ะมันได้ value ทำสามสิบ ใช่ไหมครับ แต่ data table ที่เราอยากให้โชว์นะครับมันต้องเป็นตัวเลขของ เค พี ไอ นั่นเองจะทำได้ยังไง เพราะปกติที่เราทำเนี่ยมันจะเป็นโชว์แค่ตัวเลข data label ของอข้อมูลของเส้นนั้นๆจริงไหมเอออ่ะครับก็ก่อนอื่นทุกท่านก็ต้องมีข้อมูลที่เราอยากจะมาสร้างกราฟก่อนเนาะนี่ผมก็จำลองว่าเป็นข้อมูลเรื่องของยอดขายกับ เค พี ไอ ใช่ไหมครับอันดับแรกแนะนำนะทุกๆครั้งนะครับ เวลาสร้างอะไรเนี่ยก็อ๋อทำให้ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยครับใส่เป็น table ซะก่อนนะครับแล้วก็ insert แล้วก็ table ไปเลยปุ๊บนะครับ จากนั้นเราก็ insert กราฟปกติเลยครับ วันนี้เนื่องจากเป็นข้อมูลพวกยอดขายตามเวลาเนาะผมก็จะพอตเป็นกราฟแบบ line chart แต่กราฟที่เราพอตมาเนี่ยครับมันจะเป็นการ mix กันระหว่าง สอง ข้อมูลเนาะคือเซลล์กับ เค พี ไอ แล้วมันก็จะพอตทั้ง สอง เส้นเลยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ทุกท่านนะว่าจะให้เป็น สอง เส้นไหมแต่นี้ผมก็จะมา select data นะครับ แล้วก็เอาตัว เค พี ไอ ออกไปนะครับ ให้มันเหลือแค่ยอดขายอย่างเดียวนะครับ จากนั้นครับก็ปกติเลยปกติเราจะมาสร้างตัว data label เนาะก็คือมีตัวอักษรโผล่เนี่ยก็คือเราต้องมาตรงแท็บ chart design ใช่ไหมครับ ต้องกดส่วนใดส่วนหนึ่งของกราฟเลยนะ มันถึงมีแท็บนี้ขึ้นมานะครับ chart design แล้วก็มาตรง add chart element นะครับ ไปตรง data label นะครับ แล้วก็จะเลือกเลยว่าตำแหน่งของอตัว data label เนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ วันนี้ผมก็ให้เป็น above กันเนาะอยู่ข้างบน ก็ถ้าสังเกตนะครับไอตัวเลขเนี่ยมันยังเป็นชุด Data เดิมเนาะก็คือได้ สามสิบ เนี่ยก็คืออ่าเป็น Data set ของตัว column sale ใช่ไหมอันนี้ ยี่สิบหก ก็คือตรงนี้นะครับ แต่ประเด็นคือเราอยากเอาตัวเลขชุดนี้เนาะยี่สิบ หนึ่งร้อยเนี่ยมาหย่อนใส่แทนทำได้ยังไงนะครับ ก็ง่ายๆเลยครับ คลิกส่วนใดส่วนหนึ่งของกราฟนะ แล้วก็มาคลิกไอ้ตรงไอ้ตัวเลขพวกนี้แหละ ให้มันมีกรอบสี่เหลี่ยมขึ้นมาอย่างนี้นะครับ จากนั้นคลิกขวาครับ แล้วก็มาตรงนี้ครับ format data label มันก็จะมีแท็บเด้งขึ้นมานะครับ เป็นการ setting เนาะตัวข้อมูลตรงนี้นั่นเองนะครับ ปกติแล้วเนี่ยค่า default อ่ะมันจะเลือกเป็น value นะครับ ซึ่ง value คืออะไร value ก็คืออข้อมูลจากตรงนี้แหละ คอลัมน์ A ที่เราเลือกมาก่อนหน้านี้นะครับ แต่ถ้าเราไปเลือกตรงนี้ครับ value from cell นะครับ ก็คือ data label เนี่ยให้ให้มัน contain หรือว่าให้มันรับค่ามาจากเซลล์ที่เราระบุเนาะ เราก็กดติ๊กไปเลยปุ๊บนะจากนั้นมันก็จะให้เราไป select data นะครับ ว่าอยู่ในช่วงไหน ผมกดตรงนี้ก่อนนะ แล้วก็มาเลือกตรงนี้เลยครับ ช่วงที่เราต้องการให้มันไปพอตอยู่ในกราฟใช่ไหม กด enter หนึ่งทีแล้วกดโอเคนะสังเกตไหมครับว่ามันจะมีตัวเลขอีกชุดหนึ่งโผล่มาเนาะ แล้วจะใส่เป็นพิกัดใช่ไหมครับว่าเป็น ยี่สิบ และ สามสิบ ยี่สิบ ก็คือตัว เค พี ไอ นี่แหละใช่ไหม สามสิบ ก็คือตัวเลขของยอดเซลล์นะอันนี้แล้วแต่ทุกท่านนะว่าจะพอตเป็นแบบพิกัดอย่างนี้ไหม หรือว่าถ้าอยากเอาตัวเลขของยอดเซลล์ออกที่เป็นเลข สามสิบ ตรงนี้ครับ เอาออกเนี่ยก็ทำได้นะครับ ก็ติ๊กตรงเนี้ยครับ value ตรงเนี้ยออกไปอ่ะเห็นไหม ตัวเลขของยอดเซลล์ก็จะหายไปแล้ว แต่ถ้าอยากให้มันกลับมาก็กดติ๊ก value กลับมานะครับ มันก็สามารถ setting ได้นะครับอ่ะเพียงเท่านี้ครับ เราก็จะสามารถสร้างกราฟนะครับที่มีข้อมูลของ line นะครับ กับข้อมูลของ Data Label เนี่ยที่มันแตกต่างกันได้แล้ว